ตำราสายฟรีวันที่ 3 ในเซิร์ฟเวอร์ 619 สอนแบบละเอียดยิบเหมือนจับมือเล่นวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง คลิปนี้ ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราก็เดินทางมาสู่วันที่ 3 ในเซิร์ฟเวอร์ 619 นะครับผมก่อนอื่นทุกคนผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมและตอนนี้ช่องเรามีบริการรับเล่น ID One Punch Man วันละ 35 บาทนะครับทุกคนและมีโปรโมชั่นคือจ้าง 3 วันดันพลังฟรี 1 ครั้งนะครับผมถ้าใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ผมได้นะผมขึ้นรูป Facebook ให้ดูนะครับผมโอเคมาครับทุกคนเข้าสู่เนื้อหาของเรากันนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ 3 นะครับผมก็จะมีแจกเป็นตาอาวุธ 10 อันนะครับทุกคนและตอนนี้พลังเราก็อยู่ที่ 105,589 นะครับผมแล้ววันนี้เราทรหดแค่ไหนกับการสุ่มไปดูกันเลย โอเคนะครับทุกคนก็ดูจากการที่ผมสุ่มตัวละครมานะก็ค่อนข้างเกลือมากๆนะครับทุกคนกว่าจะได้เจ้าวัคซีนแมนมาครอบครองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่วัคซีนแมนเข้าตู้ rate up มาวันแรกนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะว่าให้โฟกัสในการปั้นก็คือตอนนี้ผมจะปั้นวัคซีนแมนแล้วก็เจนอสแล้วก็ราชาใต้ดินเป็นหลัก3ตัวนะครับทุกคนส่วนด้วงก็จะปั้นไปก่อนนะครับผมและอีกตัวหนึ่งที่เราจะรอปั้นก็คือโซนิกแล้วก็ปู่บอมในการการันตีครบ220ใบนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เราเปิดไปทั้งหมด150ใบแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะก็เดินทางมาจะครบ220ใบนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนพลังงานเราซื้อถึง150ครับผมกระป๋องม่วงซื้อถึง95นะครับผมส่วนแพ็คอื่นๆก็ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับทุกคนเพชรตรงนี้เราดองไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรอวันกิจกรรมวันสุดท้ายนะครับทุกคนกับการสุ่ม220ใบนะเราอาจจะต้องยัดเพชรนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้สำคัญมากครับทุกคนในการตีสำรวจกิลเนี่ยพิชิตกิลเนี่ยทุกคนผมให้ทุกคนมาตีที่ดร.จีนัทนะครับผมเพราะว่าถ้าเราตีถึงกล่องสีฟ้าเนี่ยเราจะได้ตั๋วแดงมา1ใบนะครับผมตรงนี้นะจะทำให้เราสามารถเก็บไว้สุ่มตัวละครในตู้ให้ครบ220ใบได้นะครับผมซึ่งตอนนี้กิลเราก็เต็มอยู่นะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ต่อคิวกันหน่อยนะตอนนี้อันดับพลังเราอยู่ที่123นะโอ้โหสวยมาก1 2 3นะอันดับ1ก็เป็นราชากับข้าวนะโอ้แต่ละคนตึงๆนะพลังก็นำเราไปถึง2เท่าเลยนะครับทุกคนเกือบ2เท่าโอ้โหแต่ละคนนะผ่านด่านเราอยู่ที่421นะตัวละครสุดแกร่ง258นะครับผมส่วนกิลด์ที่7นะเฮ้ยกิลเราถือว่าอันดับขึ้นมาดีมากๆเลยนะครับทุกคนอยู่ที่7ของเซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้แล้วก็วันนี้ผมจบที่เวล37ครึ่งนะครับทุกคนเกือบ38นะโอ้ EXP ที่500พอดีเป๊ะๆนะเดี๋ยวผมขอใช้แวะใช้ EXP ให้หมดก่อนนะครับทุกคนตรงนี้ โอเคในการปั้นตัวละครของผมตอนนี้ก็จะมีราชาดิน3ขีดนะครับทุกคนเป็นแล้วก็3ดาวด้วยครับผมแล้วก็ตรงนี้มีเจนอส3ขีดเหมือนกันแล้วก็มี เจ้าวัคซีนแมน3ขีดเหมือนกันทุกคนแล้วก็มีด้วง2ขีดนะ2ขีดคือ1ขีดคือตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าขีดนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะอัปเดตอะไรมาบ้างก็จะมี figure นะครับทุกคนก็จะปลดไปกลุ่มที่2แล้วนะครับผมวันนี้แล้วอย่าลืมมาจัดปาร์ตี้เข้าปาร์ตี้ฮงปาร์ตี้ house ด้วยนะครับผมตรงนี้นะ อย่าลืมกันนะครับผมอันนี้ผมกดเข้ามาเคลียร์ quest house แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคพี่ก๊อตนักร้องโอเคและตอนนี้นะครับทุกคนไซตามะ story ผมก็ โอ้โหแป๊บนึงนะผมขอรับของอ่ะ ไซตามะ story ผมอยู่ที่รูปนี้นะครับทุกคนเป็นไซตามะยกน้ำหนักนะแล้วซึ่งรูปนี้นะครับผมใครที่อยู่ในกิลด์ผมสามารถขอมาได้นะผมเปิดซ้ำไปค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนค่อนข้างเกลือนะใครอยู่ในกิลด์ผมก็สามารถขอมากันได้นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นรูปนี้ไปด้วยกันนะสำหรับคนในกิลด์นะครับผม ประมาณนี้ครับทุกคนนะสำหรับวันที่3นะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วป่ะมีลานประลองที่ผมไต่ขึ้นมาเป็น rank Gold นะครับทุกคนวันนี้ แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมมีแต่วิจัย ก็เคลียร์กันไปอยู่ที่ด่านชั้นที่310นะครับทุกคนนะ ไม่น่าจะมีอะไรครับทุกคนสำหรับวันนี้นะก็ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็ค่อนข้างดึกมากๆนะในการอัดคลิปนะก็ถ้ามีการผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนและก็มีน้องแนะนำให้ผมทำเป็น playlist เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ